สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับช่อง sid not sit นะครับ วันนี้เรามาที่ไหน
บางแสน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  มาทำงานค่ะ แล้วตอนเย็นก็เลยมา
แล้วก็ มากินข้าวนะครับ ตอนนี้โคตรหิวเลย
อยู่ที่สุดสามลูก
หิวที่สุดแล้วเพราะว่าเนี่ยมาทั้งสองชั่วโมงแล้ว ยังไม่ถึงหลงหลงไปไหนหลงไปนู่นหลงไปนี่
ไปครับ ไปดูบรรยากาศข้างล่างแล้วหาของกินกันดีกว่า
เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เนี่ยนี่ครับผมเพิ่งลงมาจากรถนะครับอู้ลมแรงมากครับ ลมแรงจริงๆนะครับ เนี่ยจะไปกินที่ไหน
เราต้องเดินตามทางไปดูก่อนครับ
ลมแรงมากจริงๆนะเนี่ย ลมแรงจริงๆนะครับ ใครเคยมาบางแสนบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
ลองให้ถ่ายดูผู้คนหน่อยคนเยอะแยะเลยอะ
นะฮะ
โอ้คนถ่ายต้องมืออาชีพหน่อยดิครับ
คนเยอะมากครับ
ต้องแบบกล้องหน้ากล้องหลังแบบเร็วๆอะ
มันไม่ได้ อืม
เขาอยากกินสเต็กเหรอ
นี่ฮะ
จับมือกันหน่อย
ไม่ได้กินสเต็กกินหมูกระทะ
เออเขามาทะเลบางแสนแต่เขาอยากกินหมูกระทะอะค่ะ
พอดีมันอยากกินอ่ะ
สู้ของมันนะ
แล้วแต่
หิวแล้วอะ คือแบบอะไรก็กินแล้วตอนเนี้ย
เหม็นควันมาก
ใช่ใช่
เหม็นควันมากครับทั้งควันรถทั้งควันอาหาร
ใช่ความทุกอย่างเดี๋ยวเรามาเดินไปดูตรงนู้นหน่อยว่ามีอะไร
สวยไหม
แบบนี้
ฮะ
พี่สาวผมเอง
ฮะพี่สาวเหรอ
จ้ะ
พี่สาวอะไรแก่ขนาดนี้
โอ้ my god ใจร้ายที่สุดเลยอะมึงไม่เห็นเคยพูดกับเขาแบบนี้เลย พอเริ่มหนุ่มก็เริ่มพูดกับเขาแบบนี้เฉย งอนงอนงอน
เดี๋ยวจะหาอะไรกินกันน่ะอืมคนเยอะมากครับ
ยังไม่เจอที่ถูกใจเลย ให้ดูผู้คนบ้างดิ
คนเยอะมาก
เอาทำไมไม่เปลี่ยนหน้ากล้อง
มันเปลี่ยนไม่ได้
ได้
เปลี่ยนไม่ได้
เอาเหรอ อันนี้ไม่ได้เหรอ อะไม่ได้ไม่ได้ก็จะให้ดู แต่ให้ดูนะเราจะมองรู้ไหม
น่ามาถ่ายตรงนี้ก็ได้
อ่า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 ไปทางโน้นเอาเจต้องมองเองว่าตกไหม
แล้วเจ๊ถ่ายของเจ๊เองนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครไม่ใส่แมสก็บ้าแล้วนะครับ คนโคตรเยอะ ติดโควิดแน่เลย เฮ้ย ติดโควิดครับ
โอ้คุณเอ้ย โอ้ผิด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 
ตอนนี้กำลังหาอาหารอยู่ครับ หิวมากครับ นี่ฮะ หิวมากครับ
หิวมากกินอะไรดีกุ้ง
หิวมากครับสองชั่วโมง
อยากกินแบบกุ้งแล้วอ่ะกุ้งจิ้มๆก็ได้ไหม
สองชั่วโมงครับไม่เจออะไรเลย
เออไม่เจออะไรเลยเพราะมัวแต่ถ่ายคลิปอีก
เนี่ย
กุ้งมันตัวเล็กไหมป้านี่จานเท่าไหร่หรอ มันมันตัวน้อยอ่ะ
จานละสองร้อยลูก
มันตัวหัวน้อยจังเลย
แม่
ปูก็เหมือนกันเนี่ยปู
นี่ผมจะซื้อกุ้งนะครับนี่ฮะ
สองร้อยเหมือนกัน
สดไหมเนี่ยป้า
กินดูได้ลูกอ่ะป้าเป็นเค็ม
มีผมด้วย
อืมไหน
ผมพันมาใช่ละ
เป็นแกเมื่อกี้เอง
ใครชอบกินกุ้งบ้างครับ มาที่นี่ได้เลยนะ
ชอบค่ะชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นั่งเตียงไหมลูก
ใครชอบกินกุ้งมาที่นี่ได้เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ ครับหนูอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวเลยกินทุกอย่างที่ฝั่งหน้าเลยหิว
นี่ไหนแน่ไหนบอกกับท่านผู้ชมหน่อย
หิวมากๆอะไรก็ได้ค่ะตอนเนี้ย
อะไรก็ได้จัดมาแม่ผมบอก
อันนี้กุ้งจานเท่าไหร่คะ
เนี่ย
สองร้อยค่ะ
เท่ากันหมด เอาไหมเอากุ้งก่อนเลยไหมไม่ไหวละหิว
ย่างให้ใหม่ ร้อนๆเลย
น้ำน้ำจิ้มอร่อยป่ะมันต้องอยู่ที่น้ำจิ้มจริงๆแล้วอะเนี่ยมันอยู่ที่น้ำจิ้มอย่างเดียว
ชิมได้เลย
อืม
อาจส่องไปเองครับผม เราจะเราจะชิมเราหิวที่สุด
แม่แม่รีวิวหน่อย
อ่าถ่ายไปมีช้อนไหมเอ่ย
ยิ้มหยิบช้อนให้พี่
วีเจจะชิมน้ำจิ้มกุ้งเอาไม่เอาแม่ชิมเองดีกว่าอืมอันนี้คือชิมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะชิม
มาเป็นตัวตัวๆเลยอ่ะ
แม่ผมจะชิมนะ
แม่ค้าต้องมั่นใจว่ากุ้งกุ้งหมูสดอืมได้นะแซ่บ
เป็นไง
แซ่บด้วยอ่าค่ะ อืมหิว
เอาครึ่งโลหรือโลนึงดี
เอาครึ่งโลจะเอาอะไรอีกบ้างอยากกินข้าวด้วยอ่ะ
ฮะ กินกับแม่ก็ได้นะ
อืม
เอาข้าว
ได้คืออะไรคะมีเหรอ
มีค่ะ เดี๋ยวสั่งให้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงแบบเข้า
ข้าวเปล่าเหรอ หรือข้าวผัด
เราอยากกินอะไรข้าวผัดไหมเอาไหม
ข้าวผัด
ข้าวผัดจานเล็กก็เจ็ดสิบบาทค่ะพี่
เอาไหม
เป็นสั่งให้
เอาไหมกินด้วยกัน กุ้งกับข้าวผัดเอาไหมแล้วเดี๋ยวถ้าอยากกินหมูอะไรนะหมูกระทะแถวนี้มันไม่มีหรอกนะมัน
กุ้ง
มีค่ะ
ทะเลอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถ้าสมมติพี่ขับออกไปก็เนี่ย หรือไม่ก็ขับนี่เลยตรงไปนี่เลยมีอะไรนะ ติดมัน ร้านติดมัน ร้านติดมัน
หมูกระทะเหรอ
ใช่ แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ถ้าไม่งั้นก็เป็นซอย
เออเอาไหมหัวหัวหนึ่งแพงไหมคะ เป็นแบบ
ร้อยเก้าเก้า
เอาไหมอยู่ข้างหน้านี่
จะไปกินหมูกระทะกัน
ไกลไหมเนี่ย
ขับตรงไปเนี่ยเลยพี่หรือมันก็ถ้าขับไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่เจอเซเว่นหนึ่งเซเว่นสองเซเว่นที่สามมันจะมีร้านหมูกระทะ อ่าสำหรับเป็นชุดอะแบบทานกันแค่สองคนก็มี เพราะถ้าเป็นชุดอาจจะไม่
อ่ะงั้นงั้นเอาเอาลองเอาขึ้นไปด้วยเขาจะให้ลง
จะไปกินหมูกระทะกันนะ
กินได้ใช่ไหม เรียนที่ไหน
ราคาแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าเก้าบาทนะฮะ
มีเอ่อ ก็ได้
กินหมูกระทะครับ
หรือน้ำก็ได้
ชื่อร้านว่าร้านติดมันนะครับ
แล้วสั่ง
โอ้ย
อันนี้ช่วยแบ่งค่ะ
เนี่ยฮะ
ผิวฝุดๆเจได้กินหมูกระทะแล้ว
ใครอยากมากินก็กินได้ แถวๆนี้เลยนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ นี่ บอกเลยหน่อย
ก็กลับไปก็ได้พี่ไปนั่งรถสองแถวกลับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่บอก
เดี๋ยวก่อนยังไม่บอกมีด้วย
ปิดไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่เพราะมันไม่ มันเจ เจก็ต้องคุย
นะก็ถ้าใครอยากมาที่นี่ก็มาได้นะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บาย